การได้กลับไปยังเมืองหลวงแห่งฟุตบอลอีกครั้งของผม สถิติ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Citizen อย่างผมและพี่แว่น
โอ้ไปดูครั้งเดียว
ไปดูครั้งเดียวปีปียี่สิบสองวะ
<laughs> ใช่ปียี่สิบสอง
เออเออเออ
กับบรรยากาศในนัดชิงชนะเลิศศึก FACup ที่ Wembley ของ Manchester City อีกครั้ง ทั้งหมดนี้ใน City Tour Vlog EP หนึ่ง ครับ
สวัสดีครับ ก็เป็นรายการพิเศษ <laughs> พูดซะแก่เลย เหมือนพวกรายการตามวันหยุดอะไรอย่างนี้นะ ก็อันนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับกำลังจะเริ่มต้นทริป เค ดี บี The Last Dance Tour สองพันยี่สิบห้า นะ จริงๆไม่น่าใส่ปีมานะ เพราะว่าเขาน่าจะอำลาอยู่ปีเดียวแหละนะฮะก็อำลาเควินเดอบรอยน์นะครับ อีกหนึ่งตำนานของ Manchester City กัน เดี๋ยวเราจะบินไปที่ลอนดอนก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นนัดชิง เอฟ เอ นะครับ เราจะไปที่ Wembley กันก่อน แล้วก็ค่อยตีไปแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น plan คร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าทริปนี้จะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน เราเจอกันครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Real Fan Travel and Sport นะครับ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราตลอดทั้งทริปนี้ ซึ่งต้องบอกว่า Real Fan เนี่ยเป็นบริษัททัวร์ท่องเที่ยวระดับแนวหน้าของประเทศนะครับ ที่มีประสบการณ์ดูแลทริปต่างๆ มานับไม่ถ้วนแล้ว ไม่ว่าจะทั้งทัวร์ฟุตบอลหรือทัวร์ท่องเที่ยวอื่นๆ ใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่ทาง Real Fan เนี่ยเขาพร้อมให้คำปรึกษา และดูแลให้ทริปของคุณแฮปปี้มีความสุขกับการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนครับ
แล้วก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากที่ทรหดมากๆ แล้วผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรบนเครื่องบินนะฮะ ก็ถึงแล้วสนามบินฮีทโธรนะครับ นี่ก็เป็นสมาชิกร่วมทริปเราอีกหนึ่งครั้งนะครับ สวัสดี พี่แว่นคิวบอยครับ
สวัสดีครับ
อืมต้องบอกว่าเราสถิติใน Wembley ดีมากนะ
Win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไปดูครั้งเดียว
ไปดูครั้งเดียวปีปียี่สิบสองวะ
<laughs> ใช่ปียี่สิบสองนะครับ
เออเออเออกับแมนยู
อืมเพราะฉะนั้น
ก็เกือบไปแล้วสองหนึ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปซ้ำรอยกัน
แน่นอน
นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าที่ Wembley จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากี่ชั่วโมงฮะที่อยู่บนเครื่อง
โห บินบินรอบแรกหกพักอีกสอง
<laughs> ใช่ อืม
แปดแล้วนะบวกอีกหก ก็หกสองสิบสี่
ก็ สิบสี่
สี่ชั่วโมง
ยาวนานอ่ะ เพราะว่าเรามีมีไป
ใช่ใช่
transit ที่ดูไบด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรา warp กันไปที่ Wembley เลยแล้วกันนะ ไปดูกันว่าบรรยากาศนัดชิงชนะเลิศ FACup ปีนี้จะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งสมาชิก มี <laughs> พี่จะชอบติดว่า สวัสดีชาว
สวัสดีครับ
เออสวัสดีทุกคนจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เรายังคงไม่ถึง Wembley นะครับ ก็ <laughs> ยังมาแวะเติมพลังกันที่ร้าน นันโดนะฮะ ผมตอนนี้ขอแค่หายปวดหัวพอแล้ว เพราะว่า <laughs> เมาเครื่องมาก นี่ก็ไปครับ ขึ้นรถไฟไป Wembley กัน นะจ๊ะ
This is High Street, Kensington.
เอาเลย
This is a District Line train to Edgware Road. The next station is Notting Hill Gate.
นี่เราก็ลง tube กันมานะครับ เปลี่ยนสถานีจากแพดดิงตันมาสายสีน้ำตาลอย่างเบเกอร์ลูที่เพื่อที่จะไปอ่า Wembley พาร์คเขา tube ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เอาว่ะ รอบแรกมาก
เริ่มเห็นแบบว่า อ่า โอเคครับ ก็คือเราก็
เฮ้ยเจอเพื่อนเยอะ
ไม่กลัวไม่ต้องกลัวหลงแล้วฮะ เพราะว่าแฟนบอลก็นั่งไป Wembley เหมือนกันนะครับ นี่ก็ถึงแล้วนะครับ เป็นบริเวณหลังสนาม Wembley นะ เรานั่งมาลงที่ Wembley เซ็นทรัลนะครับ แฟนแฟนแฟนบอลนะกำลัง ก้าวเท้าเข้าสู่สนามกันนะ เดี๋ยวเราจะไป ดูที่ หน้า Wembley กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีก่อนนู้นมากับพี่แว่นนะครับ เข้าไปที่วิลเลียมฮิลส์วิลเลียมฮิลส์ก็คือร้านพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษนี่เองนะ ก็ ส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะมี condition ในการให้เราเดิมพันเนี่ยหลากหลาย มันจะไม่ได้แค่แบบว่าซิตี้ชนะพาเลสหรือว่าพาเลสชนะซิตี้อะไรอย่างงี้นะ มันจะมีพวก ซิตี้ต้องชนะพาเลส แล้วเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงประตู หรือว่าคน assist เป็นเควินเดอบรอยอะไรอย่างเงี้ย ตัวคูณมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นอีกแล้วเราก็จะได้ เรียกได้ว่าบวก <laughs> ได้เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แต่อาจจะเข้าไปถ่ายไม่ได้นะ แต่เดี๋ยว <laughs> มาบอกว่าใครกดอะไรไปบ้าง นี้เราเห็นหลังคา Wembley แล้วนะครับ นู่นขาวๆนู่น แล้วลงมาหน่อยนึงครับ ป้ายสีน้ำเงินตรงนั้น นั่นคือ ร้านโปรดพี่แว่นอยู่ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไป เซฮายกันหน่อย <laughs> ผมมี footage สองปีที่แล้วอยู่นะ พี่พี่กับ
กดมั่ว
พี่เฮียกวงอ่ะ เออมอฮอแล้ว เมื่อกี้ Wembley อยู่ข้างหลังนี้นะครับ แต่ว่าเราจะแวะร้านนี้กันก่อนวิลเลียมฮิล ป่ะ เดี๋ยวดูว่าวันนี้ใครจะเป็นเศรษฐี ฉันนะสิ ฉันนะสิ เออ ถึงแล้วนะฮะสำหรับ Wembley ครับ คุณลุ้นอะไรไปครับเมื่อสักครู่ที่วิลเลียมฮิล
เราวันนี้เรามาเพื่อเหมือนส่งเควินเดอบรอยน์ด้วยเราก็ต้องลุ้นให้เควินเดอบรอยน์ทำ assist อย่างละหนึ่ง assist ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง
เออ นะฮะ แล้วราคาดีมากที่พี่ไอซ์กดเนี่ยนะฮะ คือ
ยี่สิบสาม เท่าเท่านั้นเองครับ
ใช่ คือสมมุติ อ่ะใส่ใส่ไปยี่สิบปอนด์คูณไปสองร้อยกว่าปอนด์ถ้าเกิดได้นะ
วันนี้แหละ
แต่คนนี้นี่สุดกว่าฮะ <laughs> พี่กดอะไรไป
เอ่อกดเหมือนพี่ไอซ์ไป
อ่าหนึ่ง
แล้วก็อีกอันหนึ่งอีก option หนึ่งแยกเหมือนเหมือนเหมือนแยกกันนะ แยกโจทย์กัน
อ่า
อีกอันนึงก็คือฮาแลนด์สกอร์วันนี้ แล้วก็กองหลัง
พาเลส
ของเรากองหลังพาเลสคนนึงจำชื่อไม่ได้
ลาครัวลาครัวเออ
ลาคัวอะไรทุกอย่าง แล้วก็ของเราผู้พันโควาซิสต้องได้ใบ
ใบเหลืองคนละใบ
ใบเหลืองคนละใบ
เออ นะฮะ
ทีนี้จะเชียร์สนุกเลยว่า
เมื่อไหร่มึงจะเตะ
ไอ้มึงเตะดิ จังหวะนี้มึงต้องเตะได้แล้วนะ มึงต้องงัดแล้วนะ
เออ นะฮะ เออ อ่ะ
คือคือถ้าผมถ้าผมเข้าเข้าแก๊ปทั้งสองโจทย์เนี่ย ได้ สี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะ
ก็คือไม่กลับไทยแล้วนะฮะ
โอ้โห คืนนี้นี่
คือ
โปรยตังค์อย่างนี้เลยนะ เป็นหมื่นนะ
เออ แต่อันนี้ อันนี้บอกก่อนนะว่ามันเป็นเอ่อร้านพนันถูกกฎหมายนะครับที่อังกฤษนะ นะ
อยู่ไทย
อยู่
บอกไว้ก่อนที่อยู่ไทยอ่ะผมผมไม่เล่นนะ ผมไม่เคยเล่นเพราะผมฝากคนอื่นเล่น
เออใช่ผมเหมือนกัน
ฝากคนอื่นเล่น
เอา
เอา
แย่ไปอีก แย่ไม่เปลี่ยนเลย
ดูแย่เลย
อู้อู้อู้ Wembley นะครับ ใหญ่มากๆนะ National Stadium ของอังกฤษนะครับ ก็ตรงเนี้ยที่ผม นี่นี่นี่ไม่หน่อยไม่หน่อย มันจะเป็นทางเดินยาวๆฮะสุดไหมสุดไหมนี่นะฮะคือถ้ายิ่งมองไปอีกมันจะยิ่งแบบสังเวียนนักสู้ครับ นี่คือแมตช์ชิงชนะเลิศ FACup สองพันยี่สิบสี่ครับ สองพันยี่สิบห้า นะฮะคริสตัลพาเลซเจอกับซิตี้ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน Wembley แล้วนะครับ นี่เป็นหนังสือ Match Day ของปีนี้นะฮะ อันนี้มันเป็นฝั่งโซนเชียร์ของซิตี้นะฮะ แฟนๆน่ากำลังเผาหัวกันอยู่นะครับ นี่ ก็จะมีน้ำเก๊กฮวยมากมายนะฮะ ส่วนพี่แว่นเนี่ยเรานั่งคนละที่กันนะฮะ ก็เลยแยกกันไปแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศใต้หลังคา Wembley นะครับ คือตอนนี้มันอีกหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเตะแฟนๆบางท่านก็อยู่ตามผับรอบๆสนามนะตามสไตล์ครับ Come on, City. ตอนนี้เราก็เข้ามาใน Wembley แล้วนะครับสแตนของผมอยู่ในแถวที่ เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ก็ต้องบอกว่ากลางๆนะครับ แต่แดดตอนนี้เนี่ย โอ้โห สุโค่ยมาก ร้อนแสดๆเลยนะครับ แล้วก็ ที่นั่งนะครับ จะมีธงแบบนี้นะฮะ ใครที่เคยเห็นผมเอาไปแจกที่งาน meeting เนี่ยคือ คือธงจาก Wembley จริงๆนะ อ่า จะเขียนไว้ประมาณนี้ครับ Crystal Palace versus Manchester City นะฮะ เป็นที่ระลึก FACup นะครับ ก็เป็น วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยสิ สองพันยี่สิบห้า เออ เมื่อกี้แวะไปเอ่อจิบชา Wembley มานะ กับพี่ไอซ์สองคนเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ก็ แฟนซิตี้กำลังทยอยเข้ามาในเวลานี้นะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นด้วยตาตอนนี้เนี่ยเข้ามาเยอะกว่าฝั่งคริสตัลพาเลซแต่ว่าเท่าที่ดูด้วยสายตาด้านนอกนะฮะ พาเลซก็เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาใกล้ไง พาเลซคือทีมที่เซาท์ลอนดอนนะครับ ส่วนซิตี้ก็ต้องเดินทางมาจากที่แมนเชสเตอร์นะฮะ ก็ ทยอยเข้าสนามแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเกมจะเตะนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเต็มๆกันในช่วงก่อนเริ่มเกมแล้วกันนะฮะ เป็นการมา Wembley ครั้งแรกของผมที่เจอกับแสงแดดขนาดนี้ครับคือแดดมันอยู่เมืองไทย ต้องเอามือบังอย่างเงี้ยถึงจะมองเห็นเกมนะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกัน ต้องเอาแดดต้องเอามือบังอย่างเงี้ยถึงจะมองเกมเห็นนะครับ แฟนที่ดัง นะฮะ โอ้ Vamos, come on!
แล้วเน็ตโคตรช้าอัพโหลดอะไรไม่ได้สักอย่าง
ใช่ วันนี้สิ่งที่ได้คือเหี้ยแดดร้อน เกมเซ็งๆ ครึ่งเวลาแรกครับ พาเลซนำหนึ่งศูนย์จากโอกาสยิงครั้งเดียว แล้วก็ซิตี้ได้ลูกโทษด้วย เฮียมามูดยิงไม่เข้าแล้วเล่น จริงๆแม่ง one side game เหมือนกันนะเราบุกอยู่ฝั่งเดียว
เออ ต้องบอกว่าในสนามเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมด้านหลังอะซิตี้บุกฝั่งเดียวเลยมีแค่ประมาณสองช็อตที่เราเกือบโดนแล้วก็โดนเสียประตูอะมีแค่สองครั้งเลยที่แบบพาเลซบุกขึ้นมาได้คือแบบ เราไปไม่สุดอะ
นั่งอยู่ในสนามสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือ มันเป็นการเคาะบอลที่น่าเบื่ออยู่นะ คือคือไม่ เคาะแล้ว พาเลซก็ มาตั้งโซนทันอ่ะเหมือนเราแบบว่าจังหวะที่ควรจะรีบแม่งช้าแม่งจะต้องตั้งเชฟก่อนแล้วถึงจะบุกได้แล้วก็พาเลซเขาก็ขยับมาปิดได้หมดอะไรเงี้ยนะครับเอ่อคอยดูแล้วกันว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไง นะจะออกจาก Wembley กันเซ็งๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ได้ข้ออ้างใหม่นะ คืออยู่ฝั่งเนี้ยแดดแม่งแยงตาเมื่อกี้ผมไปนั่งตรงนู้นโอ้โห ร้อนจนหน้าดำอ่ะ ออเตก้ามันอาจจะโดน แดดแยงตาก็ได้ ครึ่งหลังมาดูวะพาเลซอยู่ฝั่งนี้มั่งแต่ว่าต้องรีบเตะเร็วๆนะพระอาทิตย์มันจะไล่มาแล้วแดดจะแดดจะล่มแล้วนะฮะ
อ่า ก็เสียสถิติกันจนได้นะครับผมกับพี่แว่นเป็นการมาดูนัดชิงแล้วแพ้เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ Wembley นี่เป็นตอนที่มาร์เกฮีนะเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษเนี่ยเข้ามาปลอบโฟเดนนะครับ วันนั้นเนี่ยลุ้นกันจนเหนื่อยนะครับ รอบข้างผมเนี่ยแฟนๆซิตี้ก็ทั้งบ่นทั้งเซ็ง จบเกมบางคนก็ยังอยู่ครับ ยิ่งเห็นเดอบรอยเดินมาขอบคุณแฟนบอลเนี่ยนะ ความรู้สึกตอนนั้นมันยิ่งซึมเข้าไปใหญ่ครับ หลังจบเกมวันนั้นเราก็ทานข้าวกันแถวแถว Wembley เลยครับ แล้วก็กลับที่พักกัน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าระหว่างทางที่เจอแฟนพาเลสเนี่ยพวกเขาน่ารักนะครับ อาจจะด้วยความที่ไม่ได้เป็นคู่แข่งกันโดยตรงด้วยมั้งนะฮะ ในรถไฟเนี่ยเขาเข้ามาคุยกับผมเลยนะ แล้วก็แบบหืมบอกกันตรงๆอ่ะว่าพวกเขามีความสุขมากมาตบไหล่แล้วก็บอกประมาณว่าโหเพื่อน รู้ไหมว่าพวกเราแม่งไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยว่ะ ตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็จบกันไปนะครับ วันแรกเท่านั้นเองสำหรับทริปของเราหลากหลายเหตุการณ์เหลือเกิน อี พี ต่อไปครับ เราจะพาทุกท่านไปตะลุยลอนดอนเวอร์ชั่นอัปเดต สองพันยี่สิบห้า กันว่ามีอะไรน่าเที่ยวน่ากินกันบ้าง แล้วเจอกันใหม่ใน City Tour ครับ